สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
นางสาวไอราดาศรีนภัสชื่อเล่นชื่อไอซ์ค่ะ
ค่ะ ทำไมไอซ์ถึงอยากเรียนที่นี่คะ
เพราะโรงเรียนที่นี่คงไม่เหมือนที่อื่นมั้งคะ โรงเรียนที่นี่ใหญ่มาก แล้วก็คงจะไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะเข้าที่นี่แล้วจะได้เข้า และไอซ์ก็คิดว่าสังคมที่นี่ต้องดีมากๆด้วยค่ะ
ไอซ์มีความสามารถพิเศษหรือเปล่าคะ
เต้นค่ะ ไอซ์เป็นคนที่ชอบเต้นมากๆเลยค่ะ
งั้นลองเต้นให้ครูดูหน่อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอซ์เต้นดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรวะ ใช่ไอปะ เฮ้ย เออ ใช่ว่ะ ถ่ายเก็บไว้ดิ แก เออ แล้วคลิปที่แกถ่ายไว้อะแกจะโพสต์เลยปะ ก็โพสต์เลยดิ แม่งอยากดังอยู่แล้วอะ จะได้ดังไง
ไอ รู้ไหมวันนี้ครูเรียกเธอมาทำไม
ทำไมคะ
ก็คะแนนของเธอน่ะมันน้อยมาก อาจจะติดศูนย์เลยก็ได้นะ
หนูไม่อยากติดศูนย์ค่ะ
เรื่องคะแนนน่ะ ครูให้เธอได้แหละ แล้วเธอล่ะ ให้อะไรครูได้บ้าง
ไอ้ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แล้วมึงไปไหนกันมา
นั่นน้องฝึกงาน กูแค่ไปส่งที่บ้าน
ส่งบ้านอะไรทุกวันวะ มึงไม่เคยมีเวลาให้กูกับลูกขนาดนั้นเลยนะเว้ย
กูก็อยากมีให้ แต่กูยุ่งกับงานไง
มึงก็อ้างไปเรื่อยอะเค
กูไม่ได้อ้าง เป็นอย่างนี้ไง กูเลยไม่ชอบอ่ะ กูไม่อยู่แล้วเว้ย
ทุกครั้งที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เรามักจะมีประโยคคลาสสิกเดิมๆว่า ให้มันเป็นบทเรียน หลายคนต้องสูญเสียตัวตน สูญเสียอนาคต สูญเสียครอบครัว คนรอบข้าง สุดท้ายมักจบลงที่การสูญเสียชีวิต ถ้าเป็นบทเรียนทั่วไป เราก็คงเรียนจบกันไปนานแล้ว แต่ทำไมบทเรียนเรื่องนี้ เราถึงต้องกลับมาเรียนซ้ำๆเดิมๆ จะต้องมีอีกกี่ชีวิต กี่ครอบครัว ที่ต้องสังเวยให้กับบทเรียนบทนี้ ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะต้องจบบทเรียนบทนี้กันสักที มาร่วมกันทำให้สถานศึกษา เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับทุกคน อย่านิ่งเฉยต่อการสร้างความเจ็บปวดเหล่านี้ ต้องการคำปรึกษา หรือต้องการรายงานการกระทำผิดในสถานศึกษา ร่วมกันแจ้งเบาะแสมาที่ เอ็ม โอ อี Safety Center เพื่อจบบทเรียนบทนี้ไปด้วยกัน และจะได้ไม่ต้องกลับมาเรียนซ้ำในบทเรียนเดิมๆ